คำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ และวันนี้โรเซ่มากับเกม Mahjong Ways2 Mahjong Ways2 นะคะ จริงๆแล้วมัน <laughs> ไปเหลือมาจากเกมที่แล้วนะทุกคนนะ จะบอกว่าเหลือหรือว่ายังไงดีอ่ะมันค้างมาจากเกมที่แล้วละกัน500กว่าบาท มาขอซ้ำเกมนี้หน่อยมาจองเนี่ยเล่นไปหมาดๆเลยนะ เนี่ยขอซ้ำหน่อย เพราะว่าครั้งที่แล้วยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ ออกสตาร์ทที่ bet 2 บาทเลยละกัน จัด auto แบบเปิดเทอร์โบด้วย โอเค
五条。
ครั้งที่แล้วก็ แต่กำลังดีแหละ <laughs> ถือว่ากำลังดีละมั้ง วันนี้เราจะเล่นเวลาแบบเป๊ะเวอร์เลยนะคะ เราจะไม่เล่นนานมากทุกคนประมาณ 7-8 นาทีจะเลิกเล่นแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวจะพยายามทำเวลาให้แบบว่าได้ไปเล่นเกมอื่นหลายๆเกมนะ เพราะว่าโรเซ่ก็อยากจะแชร์ เทคนิคล่าสุดละกันเนอะสูตรล่าสุดนะคะของทุกเกมเลย ก็เลยจะไม่ได้เล่นนานมาก จะไม่ได้อยู่นานมากนะคะ ในแต่ละเกม โอ้โห แตกน้อยแตกนี้กระจิบริดเหลือเกิน เข้าบ้างบางดอกนะ แต่ว่า <laughs> เข้าน้อยเหลือเกินไม่ถึงบาทดูดิ แต่ละช็อต โหดเกินโหดไปไหน
东园
โอ้โห กว่าจะไหลดูดิ
二条。
อันนี้โอ้โหอันนี้สวยมากทุกคน เลิศนะเลิศนะ ว่าไม่ได้ โอ้ทุกครั้งที่มาเล่นเกมจะหิวข้าวตลอดเลยอะ <laughs> ขอใส่ bet 2 บาทต่อสัก30หมุนละกันนะคะ อ๋อย
八
จะเข้าไม่เข้า โอ้ยโอ้ย ทุกคนต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าเหมือนโรเซ่นะแบบ เวลานอนก็ไม่เป็นเวลาเวลากินก็ไม่เป็นเวลาทุกคน แล้วก็กินแต่ละอย่างคือแบบโอ้โห ใส่ healthy ต้องแบบช็อกอะถ้ารู้ว่าแบบโรเซ่กินอะไรบ้างในแต่ละวัน ชาไข่มุกเท่านั้นที่ knock everything จริงๆนะ เดี๋ยวใส่ bet เพิ่มแล้วกันทุกคน พูดเรื่องสุขภาพแล้วมันปวดใจ ช่างมันเถอะ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปนะ เราก็ จะ bet แบบสวยๆไปละกันเอ้ย
五条。
โอ้โห
东园一点。
เขาได้ชื่อเรื่อง
二条。
เกมเนี้ยนะ มาจองนะ เขาได้ชื่อเรื่องของวายแตก อู้ เห็นไหมล้างแผงไปแล้ว167 บาท ผู้ไปทันขาดคำมาแล้ว super mega รอบนี้กว่าจะเจอนะ กว่าเราจะหากันจนเจอ นานมาก กว่าจะเข้าทีนึงร้องไห้
2倍
นิ่งจังเลยเธอจ๋า ไป3 บาทเหมือนจะเข้านะเมื่อกี้แต่มันไม่มาว่ะขอ bet 5หน่อยละกันนะคะจะได้ทุ่นๆ
大家小心，
30 หมุน
我来了。
2倍。
เอาแล้ว ไหลสักทีหนึ่งโอ้โห ล้างแผงสวยมากเมื่อกี้ นาทีปีโหนเข้าแบบนี้นะ โคตรปัง อัมบรีเวอร์ เอ้ย405 บาท super mega รอบนี้405 บาท 25 ตังค์ เอาแต่งงี้เรื่อยๆก็ดีนะทุกคน แต่มันไม่อย่างงี้เรื่อยๆดิ ดูดิ ดูน้องเขาสิ อ๋อยน่าสงสารน่ะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะแล้วแต่ลม แต่โอ้ แต่จังหวะนี้ก็เลิศเด้อ เจอ free game 12 หมุน กว่าจะเข้าฟรีแต่ละทีโอ้ยจะร้องไห้ทุกคน เข้าฟรีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แบบสบายใจนะ ทุกคนแบบจะรู้เลยว่าแบบ โรเซ่เข้าฟรีเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดีใจเลย น้องแบบโอ้โห ดูดิแตกไหมเนี่ยดูดิ1 บาท 50คืออะไรก่อนสาว โอ้โห ทุกคนจะบอกว่าวันนี้โรเซ่แบบ เปลี่ยนเวลาเล่นให้ทุกคนด้วยนะ ไม่ใช่แค่อัปเดตสูตรใหม่นะคะอัปเดตเวลาใหม่ด้วยโอ้โหรอบนี้บาท 50แกก็โหดเกิน
2倍
เวลาใหม่คือเวลาไหนนะคะ เล่นตั้งแต่เช้าให้ทุกคนเลยแต่ก่อนนะโรเซ่เล่นเช้ามาตลอดเลยนะคะก็เลยปรับเป็นช่วงเย็นช่วงดึกบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าไม่เล่นเช้าไปเลย <laughs> ก็เลยมาแบบลองช่วงเช้าๆดูบ้าง
2倍。
โอ้ย อะไรครับเนี่ยนิ่งจังเลย5 บาทไม่เกิดแล้วหรอวะ อ่ะเดี๋ยวขอ5 บาทอีกสัก30แล้วกันนะคะทุกคน5 บาทอีกสัก30หมุน
2倍。
เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นเอ้ย เราต้องเปี้ยงป้างสักทีสิวะสักครั้งหนึ่งนั่นแหละเริ่มล้างแผงแล้วแต่ทั้งกระดานขนาดนี้ไหลต่อสวยขนาดนี้ตัวคูณ 5ไปแล้วทุกคนดูดิวายแจกไว้รอเลยโอ้โห ไหลวายโคตรสวย จังหวะนี้พันแตกปะจ๊ะ โอ้โหไม่ถึงว่ะ991 บาท super mega รอบนี้นะคะ200บวกๆเด้อ267 บาท 50 ตังค์ โหลุ้นให้มันไหลถึงพันอ่ะทุกคน เสียดายจัง up bet ดีกว่า ขอ up หน่อยนะทุกคนนะ bet 10 บาทละกันลองเชิงจริงๆอยากลอง20หมุนนะมันไม่มีเนาะ ไม่กดหยุดเอาละกัน เอ้ยสวยสวยสวยมากแบบนี้แหละ จังหวะเข้าแล้ว แบบนี้แหละ โอ้โห โหดแล้วเริ่มโหดแล้วนะ <laughs> super mega 771 บาท 50 สตางค์ อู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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเธอ นิ่งไปแล้ว bet 10อ่ะ
东园一点红。
ขอไหลแบบ สวยๆได้ไหม เดี๋ยวเหลือสัก10หมุนนะคะเดี๋ยวโรเซ่ปรับ bet ให้ไม่ถึงซ้ำ20 บาทละกันเราจะส่งท้าย bet 20ไม่รู้ว่าจะ20หมุนหรือว่า30หมุนนะคะเดี๋ยวกดหยุดตรงไหนได้ก็ตรงนั้นนะทุกคน <laughs> ขอลุ้นหน่อยเถอะ นานทีพี่หนจะเข้าที
五条。
โอ้โห ไหลถึง 2,000 ได้เลยนะไม่ติดไม่ติดครับไม่ติดครับทั้งแผงขนาดนี้ 2,000 แตกเรียบร้อยถึง 3,000 หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่มา เชียร์มวยปะครับ <laughs> super mega 1,084 บาท สวยมากๆเธอ เธอจ๋าหวานเจี๊ยบ โอ้โหไม่มาแล้วเหรอ เงียบไปแล้วครับเงียบไปแล้วครับ
二条。
ให้ได้ไหลหน่อยเหอะจังหวะนี้สวยมากเอาแล้วเอาแล้ว 3,000 บวกๆแตกเรียบร้อย สักทีนึงเธอ โอเค เดี๋ยวถึง10หมุนเราจะพอแล้วนะ โอเคโอเคจอด <laughs> โอเคครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมฝาก เอ็นดูช่องโรเซ่สล็อตแล้วก็ฝากติดตามช่องพริกหวาน Channel กันด้วยละกันนะคะเป็นช่องเครือเดียวกันเลยนะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ